ทำไมตอนเริ่มออกกำลังกายผลลัพธ์ดีขึ้นมาก แต่พอทำไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์กลับแย่ลงนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมมาบอกให้ครับ จริงๆแล้วในเรื่องของการออกกำลังกายสำหรับคนมือใหม่และเพิ่งเริ่มทำเลยนะครับแน่นอนครับมันจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยเพราะมันเหมือนกับเราเพิ่งมีการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อกระตุ้นร่างกาย ให้มีการปรับตัวเพื่อผลลัพธ์ใหม่ๆเช่นเราอาจจะอยากลดความอ้วนอยากจะดูแลสุขภาพหรืออาจจะอยากปั้นหุ่นแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไปเรื่อยๆผมต้องบอกก่อนครับว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือร่างกายเราจะเริ่มมีการปรับตัวนั่นเองครับและความมหัศจรรย์ของร่างกายของเราทุกคนเลยนะครับก็คือ ร่างกายเรามีการปรับตัวที่ดีมากๆดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำไปจนถึงจุดจุดหนึ่งในการออกกำลังกายเลเวลเนี้ยมันจะเริ่มเบาไปแล้วครับสำหรับเราแบบนี้เป็นต้นครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเราออกกำลังกายในเชิงของ weight อะเรายกแบบ5กิโลสมมติท่าหน้าแขนนะครับเรายก5กิโลแต่พอเราทำไปเรื่อยๆนะครับสักประมาณ1เดือน2เดือน3เดือนเราจะเริ่มรู้สึกครับว่าเฮ้ย5กิโลมันเริ่มเบมากเลยนะสำหรับเราหรือแม้กระทั่งบางคนออกกำลังกายในเชิง cardio อาจจะเป็นวิ่งเหยาะๆแล้วกันนะครับ30นาทีแล้วก็ได้วิ่งอย่างเงี้ยตลอดเลยในโปรแกรมนี้แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยวิ่ง30นาทีมันเริ่มไม่ค่อยเหนื่อยแล้วนะนี่แหละมันจะเป็นสัญญาณที่มาบอกว่าร่างกายปรับแล้วครับและถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเริ่มเบาไปแล้วสิ่งหนึ่งที่มันจะเริ่มเกิดก่อนนะครับก็คือผลลัพธ์มันจะเริ่มนิ่งเลยมันจะนิ่งแบบแทบจะไม่ไปต่อแล้วอย่างเงี้ยครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าผลลัพธ์มันนิ่งแล้วเรายังทำแบบเดิมๆอยู่โดยที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรมันจะเริ่มแย่ลงนั่นเองครับเพราะว่าอ้าวมันเบาไปแล้วอ่ะมันไม่เหนื่อยแล้วอ่ะมันไม่หนักแล้วอ่ะมันก็เลยเห็นผลลัพธ์แย่ลงดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราไม่เจอกับภาวะแบบนี้จะมีอยู่2ทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องของการปรับการออกกำลังกายนะครับนั่นก็คือ1เปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายไปเลยครับอย่างผมยกตัวอย่างสมมติเรา cardio ด้วยการวิ่งเหยาะๆที่ผมเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เราลองเปลี่ยนไปเลยดูไหมเช่นไปปั่นจักรยานสัก30นาทีหรืออาจจะแบบไป เดินเร็วบนทางชันอย่างเงี้ยครับตั้งความชันของลู่วิ่งหรือแบบว่าไปเดินตามสวนสาธารณะแต่ว่าเน้นในเรื่องของให้มันมีแบบลาดชันแล้วมันให้มีความท้าทายอะไรใหม่ๆให้กับร่างกายมากขึ้นอย่างเงี้ยเปลี่ยนรูปแบบไปเลยอย่างเงี้ยได้กับอย่างที่2นะครับทางเลือกที่2ก็คือเพิ่มความหนักของการออกกำลังกายขึ้นไปอย่างเช่นสมมติเรายกเวท5กิโลหน้าแขนผมเพิ่งยกตัวอย่างไปลองเพิ่มดูหน่อยสิอาจจะเพิ่มเป็นสัก7กิโล8กิโล10กิโลอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มจำนวนท่าขึ้นไปเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนให้มันหนักมากขึ้นถ้าเป็นในเชิง cardio สมมติ เราทำ30นาทีเราลองเพิ่มเป็น40นาที50นาทีหรือ1ชั่วโมงได้ไหมล่ะทุกอย่างจะต้องมีการปรับให้มากขึ้นยิ่งขึ้นไปเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยพอมันปรับตัวแล้วเขาก็ต้องการความท้าทายใหม่ๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆและยังสามารถรักษาผลลัพธ์ที่ดีได้ด้วยถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะครับ